สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ตะลอนทัวร์ ตะลอนธรรม สนทนากันกับทางท่านจันทร์แห่งสันติอโศก และดิฉันกุลธิดาชวนกุลนะคะนมัสการท่านจันทร์ค่ะ
เจริญธรรม
ในตอนที่แล้วเนี่ยที่เราคุยกันเรื่องของฝุ่นพิษ PM 2.5 ท่านจันทร์บอกว่าเราก็ อย่าไปหวังพึ่งอะไรรัฐบาลเลย เพราะว่าก็คงจะพึ่งอะไรไม่ได้นะคะ ก็คงต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ ทีนี้สิ่งที่ใกล้ตัวกับท่านจันทร์เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการเผาศพที่ท่านจันทร์อยากจะเสนอแนะนะคะ
คืออาตมาแนะนำว่าเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะเลิกเผา
อืม
เรามองดูว่าการเผาศพเนี่ย คิดยังไงยังไงหาเหตุผลยังไงยังไงเนี่ย มันก็สร้าง pollution สร้างมลภาวะ
อืม
แน่นอน คุณจะทำปล่องสูงขนาดไหนเนี่ย ที่สุดแล้วมันก็ไปอยู่ในอากาศ
อืม
แล้วเชื้อเพลิงที่ใช้ไปในการเผาศพเนี่ย ไม่น้อยนะต่อหนึ่งศพ
อืม
ไม่น้อยทีเดียว
ค่ะ
ต่อให้เป็น เมรุไฟฟ้า อาตมาก็มองว่า เหมือนรถไฟฟ้านั่นแหละ ที่สุดเราก็ต้องใช้พลังงานไฟฟ้า
อืม
ซึ่งก่อนจะมาเป็นพลังงานไฟฟ้าก็มาจากพลังงานฟอสซิล มาจากพลังงานแก๊สอะไรต่ออะไรไปหมด
อืม
ฝุ่นควันต่างๆนานาเนี่ย มันก็เกิดขึ้น อาตมากลับเห็นด้วยกับการฝังศพ
อืม
เคยพูดเรื่องนี้กับพระ รูปหนึ่ง ซึ่งท่านอยู่ที่ภูแสนดาว สีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ชื่อพระเอกภพนามสกุลเสตพันธุ
อืม
ว่า คนชาวพุทธทิเบตเนี่ย ถ้ามีเงินหน่อยเนี่ยเขาจะนำร่างไปไว้บนภูเขาสูง และชำแหละศพ
อ๋อ
เอาเป็นอาหารแก่นกแร้ง
โอ้
จะมีนกแร้งมาคอยกินศพอยู่ ถือว่าใครทำศพด้วยวิธีการนี้เนี่ย จะได้บุญมาก
อ๋อ
อาตมาก็มาคิดว่าการที่เราจะ ไปชำแหละศพให้เป็นอาหารแก่นกแร้งเนี่ย มันน่าจะไม่ถูกกับวิสัยของชาวไทย ก็เลยแนะนำว่านำศพของเราเนี่ย
อืม
ไปเป็นปุ๋ยแก่ต้นไม้จะไม่ดีกว่าหรือ
อืม แต่พื้นที่ล่ะคะเราขาดแคลนเราเพียงพอหรือเปล่าอะคะ
ก็เนี่ยอาตมาว่าต้นไม้ของเราก็มีอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
อื ม
ป่าที่สร้างเองเนี่ยไม่ต้องไปเอาป่าที่สงวนโดยรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
อย่างอาตมาเองเนี่ยทุกวันนี้ก็ทำแค่ นำกระดูก มาปลูกต้นโพเพื่อความเจริญเติบโตหลังความตาย
อืม
ถ้าจะทำถึงขั้นนำร่างของผู้ตายมาฝัง และให้กลายเป็นปุ๋ยเนี่ย มันก็จะขัดกับความรู้สึกของประชาชนมากไปหน่อย
อืม
อาตมาก็เลยไม่ทำ แต่อาตมาคิดว่าการฝังศพแบบมุสลิมเนี่ย มันเป็นวัฒนธรรมที่ยังไงเขาก็ต้องทำและอาตมาว่าการทำแบบนั้นเนี่ย
อืม
มันเป็นการ save โลกนะ save world
ค่ะ
เป็นการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม
อืม
ทำไมเราชาวพุทธเราไม่คิดแบบนั้นบ้าง การทำแบบมุสลิมการทำแบบคริสต์เอาเถอะนะ ถึงแม้วิถีพุทธจะเป็นวิถีแบบเผา มาแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว เราก็เปลี่ยนได้นี่ ไม่เห็นจะเสียเหลี่ยมสักเท่าไหร่เลยอะถ้าเราจะต้องไปสู่การฝังศพ
อืม
เนาะ
เพราะอาจจะต้องมีการมาวิเคราะห์วิจัยกันในเชิงลึก เพื่อให้เห็นตัวเลขที่ชัดเจนอะนะคะว่าการเผาศพเนี่ยมันส่งผลมากน้อยแค่ไหน
อะเถอะ
ต่อ
ก็เรื่องการวิเคราะห์อาตมาไม่ห้ามหรอกก็วิเคราะห์กันไป
ต่อ อืม เพื่อที่จะได้นำมาสู่การแบบเห็นพ้องเห็นร่วมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่อาตมาเชื่อว่ายังไงก็ไม่มีคนเห็นพ้องเห็นร่วมนะกับสิ่งที่อาตมาพูดแต่ประการใดนะเพราะนั้นอาตมาก็ไม่หวังผลนะ พูดไปโดยไม่หวังผล หวังเพียงอย่างเดียวว่าจะมีคนด่ากลับสักประมาณเท่าไหร่นะ คือรู้ว่าที่พูดไปเนี่ยคนไม่เห็นด้วยอาตมารู้ แต่อาตมาเองเนี่ย
อืม
เลือกที่จะพูดแม้คนส่วนใหญ่จะไม่เห็นด้วย แต่ให้มีคนเห็นด้วยอยู่เพียงคนเดียวที่อาตมาพูดและสั่งให้เกิดการทำได้แก่พระเอกภพเสตพันธุ
อืม
ปัจนี้ท่านมรณภาพไปเป็นปีแล้ว
อืม โอ
แล้วท่านก็สั่งคนใกล้ชิดไว้ว่าให้ทำอย่างที่ท่านจันแนะนำนะ
้ อืม
คนที่อยู่ใกล้ชิดกับท่านก็ไม่กล้าทำอย่างอื่นนอกจาก ทำตามที่ท่านแนะนำให้ทำวันที่ท่านเสียชีวิต
อืม
อาตมาก็ไปรับศพท่านที่กรุงเทพเอาไปส่งที่โน่นโคราช หลังจากนั้นพวกเราซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาคนใกล้ชิดก็
อืม
นำศพท่านเนี่ย ฝังลงดิน
อืม
โอ้เป็นอะไรที่ นึกไม่ถึงเลยว่าพระในพระพุทธศาสนาบวชอยู่ตั้งนานสึกไปเป็นฆราวาสไม่เท่าไหร่เองเสียชีวิต
อื ม โอ
และ
้
สั่งให้มีการฝังศพแทนการเผาศพ
อืม
อาตมาก็เลยตั้งใจว่า สิ่งนี้เห็นทีจะต้องพูดได้แหละโดยเฉพาะในสถานการณ์ PM 2.5 เนี่ย
อืม
คืออาตมารู้ว่าพูดไปเนี่ย100 คนเนี่ยจะเห็นด้วยสักคนหนึ่งก็ยาก แต่มีคนเห็นด้วยกับอาตมาแล้วและทำแล้วด้วย
อืม อืม
พอจะเข้าใจไหม
อืม ค่ะ
ที่พูดนี่ไม่ใช่เป็นคำพูดเป็นเพียง imagine ไม่ได้เป็นเพียงจินตนาการ เป็นคำพูดที่ออกมาจากสมณะรูปหนึ่งซึ่งแนะนำพระภิกษุรูปหนึ่ง และภิกษุรูปนั้นก็ขานรับปฏิบัติแล้วท่านตายเป็นตัวอย่าง และสั่งให้ทำเป็นตัวอย่างมาแล้ว
อืม
อาตมาก็เลยพูดบอกรายการเลยทีเดียวว่าถ้าท่านจะทำก็ทำได้ ก็สั่งไว้ให้เป็นพินัยกรรมกิจจลักษณะ แต่ส่วนคนที่อยู่จะทำไม่ทำเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม
ถึงแม้ท่านจะสั่ง แต่ถ้าคนที่อยู่เขาไม่ทำเนี่ยท่านก็ทำอะไรไม่ได้เพราะท่านตายไปแล้ว
อืม
อย่าง หลายท่านเนี่ย เป็นพระสงฆ์ อยากจะเอาวิธีการแบบหลวงปู่พุทธทาสมาเนี่ย สั่งว่าให้จัดการศพ อย่างทันทีทันใดไม่ต้องบอกคนเยอะๆเอาเข้าจริงแม้กระทั่งงานเผาศพหลวงปู่พุทธทาสก็ยังทำไม่ได้
อืม อืม
เนาะไม่ต้องยื้อศพ ก็ยังทำไม่ได้
ยื้อศพในที่นี้คือแบบว่าสวดหลายๆวันอย่างงี้เหรอคะ
คือหมายความว่าจริงๆแต่ควรจะปล่อยให้ร่างกายสงบแน่นิ่งตายไปตามสภาพ ก็กับยื้อสองเครื่อง
อ๋อ
แล้วก็พยายามที่จะให้อยู่นานๆที่สุดเท่าที่จะนานได้
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นการยื้อคนที่กำลังจะตายเนี่ยควรจะตายเนี่ย แต่ไม่ให้ตายไปซะ อาตมายืนยันว่าสิ่งที่อาตมาพูดเนี่ย อาตมาพูดด้วยความเกรงใจ วัฒนธรรมเผาศพแบบชาวพุทธมากเลยนะ
อืม
เกรงใจสุดๆเลย แต่จะทำยังไงได้อาตมาคิดแบบนี้ จะให้อาตมาดัดจริตไม่พูดเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้
ท่านอาจารย์คิดเรื่องนี้มาก่อนที่จะมี PM 2.5อีกใช่ไหมคะ
คิดมานานแล้ว อาตมาคิดมานานแล้วว่าการฝังศพดีกว่าการเผาศพ
อืม
คิดมานานแล้ว แล้วก็ ไม่ได้คิดอย่างเดียวพูดด้วยแต่พูดในแวดวงแคบๆพูดในแวดวงคนใกล้ชิดและมีคนเห็นด้วยแล้วตามที่ได้กล่าวมานะ
อืม
เห็นด้วยแล้วแล้วก็ตายแล้วด้วย อย่างที่ว่ามานะ
ตอนที่ท่านอาจารย์คิดและพูดตอนนั้น เห็นถึงอะไรเหรอคะ
ก็เห็นถึงสิ่งแวดล้อมนี่แหละ
อ๋อ
เพียงประการเดียว
อ๋อ
เห็นถึงสิ่งแวดล้อมเพียงประการเดียวหนึ่งการเผาศพเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อม
อืม
เป็นการทำลายอากาศอันนี้คุณไม่ต้องไปวิจัยนะ รู้กันอยู่แล้วใครๆก็รู้
อืม
ว่าเป็นการทำลายอากาศแน่นอนระหว่างเผากับฝังเนี่ยอันไหนทำลายมากกว่ากัน
อาก็ต้องเผาอยู่แล้วอะนะคะ
เผาทำลายมากกว่า
อืม
อันนี้เราไม่ต้องวิจัยนะ <laughs> คิดโดยแง่มุมเราก็รู้อยู่แล้ว
อืม
ฝังเนี่ยมันยังมีผลดีในเรื่องของการเป็นอาหารแก่ดิน
อือฮึ
เป็นอาหารแก่ต้นไม้ เป็นที่ร่มรื่น เป็นที่สร้างรมณียสถานจนกระทั่งอาตมาบอกว่าเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร แก่ลูกเต้าเหล่าหลานเท่าที่ผ่านมาเนี่ย อาตมานำกระดูกปลูกต้นโพเพื่อความเจริญเติบโตหลังความตายจริงๆเป็นการพบกันครึ่งทางแค่นั้นเอง
อืม
เพราะจริงๆอาตมาอยากจะเอาร่างทางร่างเนี่ย ปลูกต้นโพ
ฝัง อืม
แต่ไม่กล้า ชี้นำเพราะกลัว วัฒนธรรมการเผาศพแบบชาวพุทธจะเหยียบท่านจันทร์จะบี้แบนเลยทีเดียวเพราะท่านจันทร์ถึงแม้จะเป็นพระที่เป็นสมณะที่ค่อนข้างปากตรงนะ แต่ก็รู้จักบรรยะบรรยังรู้จักเกรงอกเกรงใจแต่วันนี้ไม่เกรงใจ
อืม
วันนี้กล้าที่จะพูดอย่างตรงไปตรงมา แต่เชื่อว่า100 คนจะเห็นด้วยสักครึ่งคนก็ยาก
อืม
เอาเถอะเอาเป็นว่าถ้าใครเห็นด้วยกับอาตมาก็ค่อยติดต่อมาเหมือนกับพระเอกภพเสตพันธุเนี่ยเป็นกรณีตัวอย่างผ่านมาแล้ว
อา ค่ะ
แม้แต่อาตมาเองถ้าอาตมาตายไปนะวันนี้เนี่ยนะ อาตมาก็ไม่แน่ใจหรอกว่าบรรดาคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะทำตามที่อาตมาอยากจะให้เป็นไปหรือไม่อย่างไรบ้าง
อืม
แต่ถ้าถามว่าอาตมาต้องการอย่างไรอาตมาต้องการฝัง มากกว่าต้องการเผา
ค่ะ
เชิญ
นมัสการค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ